สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีตุลทุกๆท่านเลยนะคะ ไอรินนะคะก็ขออนุญาตนะคะเป็นตัวแทนชาวราศีตุลทุกท่านนะคะในการหยิบแผ่นภาพบุรพเทวานะคะรวมไปถึงขออนุญาตจิตใต้สำนึกทุกๆท่านนะคะขออนุญาตเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ทุกท่านเคารพนับถืออยู่นะคะขอให้การพยากรณ์ของไอรินเนี่ยแม่นยำนะคะแล้วก็เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้ไปดำเนินชีวิตนะคะในทางที่ถูกที่ควรสามารถแก้ปัญหาได้ทันท่วงทีค่ะเดี๋ยวเราไปดูคำพยากรณ์พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเริ่มจากในเรื่องแรกนะนะคะในเรื่องของการงานนะคะการงานชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลยนะคะ ในเรื่องการงานของชาวราศีตุลนะคะคุณรู้สึกว่างานของคุณเนี่ย หนักเหนื่อยนะคะคุณรู้สึกว่าคุณต้องแบกภาระเกินตัวอยู่หรือเปล่าคะคุณรู้สึกว่างานของคนอื่นทำไมคุณจะต้องมารับผิดชอบด้วยนะคะรวมไปถึงคุณกำลังรู้สึกว่าคุณเนี่ย เจอกับคนที่ใช้เล่ห์เหลี่ยมกลโกงกับคุณคุณรู้สึกว่าใช้ คนที่เข้ามาพูดคุยกับคุณพูดแบบไม่ตรงไปตรงมานะคะเหมือนแบบอารมณ์แบบ แผ่นภาพนี้นะคะแสดงถึงสุนัขจิ้งจอกนะคะสุนัขจิ้งจอกเก้าหางเนาะนะคะตามตำนานเราก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมีความ เจ้าเล่ห์มีกลโกงมากแค่ไหนนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้นะคะค่อยๆคิดค่อยๆแก้ไปเนาะในเมื่อเรารู้แบบนี้แล้วเราจะได้ระมัดระวังตัวได้นะคะไปดูในเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ การเงินจะเป็นอย่างไรสำหรับชาวราศีตุล การเงินของคุณนะคะต้องระมัดระวังให้ดีเลยนะอาจจะมีเรื่องใช้จ่ายเงินแบบปุบปับนะคะทันควันนะโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยนะคะรวมไปถึงคุณอาจจะได้รับในเรื่องของคนที่คุณให้ยืมเงินนะคะเขาอาจจะไม่ได้ให้เงินคุณคืนนะคะเขาอาจจะเบี้ยวคุณได้เพราะฉะนั้นตอนนี้นะถ้ามีคนมายืมอีกนะคะอย่าให้ยืมนะมีโอกาสสูงมากที่จะไม่ได้ยืม ไม่ได้ไม่ได้รับเงินคืนนะคะให้ระมัดระวังด้วย ให้ระมัดระวังในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินด้วยนะคะเพราะมีเกณฑ์ว่าจะไม่ได้รับเงินคืนมีเกณฑ์ที่จะได้ใช้เงินด่วนนะคะเออการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะระมัดระวังเน้นย้ำนะคะการเงินนะการงานยังไม่เท่าไหร่นะแต่การเงินนี่สินะคะอ่ะไปดูความรักนะคะทุกท่าน แต่ถ้าเรามีสติแล้วเราก็ ไม่ได้ให้ใครยืมเงินง่ายๆจะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็มีเหตุผลเชื่อว่าเราจะผ่านมันไปได้นะคะไปดูความรักนี่แผ่นแรกนะคะคือแทนตัวคุณนะคะอันนี้แผ่นที่สองคือตัวของเขานะคะอ่ะขอแผ่นแรกขยายตัวคุณเลยนะคะ ในเรื่องของตัวคุณนะคะ คุณรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเหน็ดหน่ายกับความรักอยู่หรือเปล่าคะ อย่างบางคนที่คบกันมานานนะ คุณรู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยใจเหลือเกินนะคะ แล้วคุณก็แบบสงสัยอยู่ว่าแบบเออเขาเนี่ยมีอะไรปิดบังซ่อนบัง มีอะไรปิดบังนะคะ คุณอยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเหนื่อยกับความรักครั้งนี้แล้วอะรู้สึกเหมือนโดนเอารัดเอาเปรียบอยู่นะคะ ซึ่งถามว่าแฟนของคุณหรือว่าคู่ของคุณนะ แผ่นแรกคือใบนี้นะคะ ตอนแรกเขาก็ไม่ได้คิดอะไรนะ เขาก็มีความรักที่ดีกับคุณนะคะ แต่ว่าดูลึกๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกแบบ มีเป้าหมายอย่างอื่นมากกว่านะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ แล้วเขาก็เลยแบบเหมือนมีความลังเลนะคะ แล้วก็อาจจะมีตัวเลือกเข้ามานะคะ แบบมีเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่า อืม คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายในเรื่องของความรักเนาะ เพราะตัวของเขาเองนะคะ ดูไม่ได้ค่อยสนใจคุณเท่าที่ควรนั่นเองนะ ดูเขาแบบสนใจงานสนใจอย่างอื่นมากกว่านะคะ คุณก็เลยท้อแท้เหนื่อยใจนะคะ ยังไงก็อยากให้ชาวราศีตุลนะคะ อย่าเพิ่งเครียด อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งแบบตีตนไปก่อนไข้นะคะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบคิดอะไรเยอะนะนะคะ อาจจะเป็นเพราะตัวเรานี่แหละไปกระตุ้นนะคะ คำพูดจากหวานๆที่เคยมีนะคะ เมื่อเวลาผ่านไปนานก็จะทำให้คุณแบบทำพฤติกรรมแบบอ๋อเหมือนเขาเขารู้สึกว่าเขาเป็นของตายอะ่ะ จนแบบบางทีทำให้เขารู้สึกแบบโดดเดี่ยว แล้วก็รู้สึกแบบเบื่อหน่ายได้เช่นเดียวกันนะคะ นี่แหละคือพลังงานที่ส่งถึงกันนะคะ อีกมุมหนึ่งสำหรับสาวโสดนะคะ คนที่คุณหมายปอง คนที่คุณแบบคุยกับเขาอยู่อ่ะ เขามีตัวเลือกเยอะนะ หรืออีกนัยยะหนึ่งนะคะ นอกจากจะมีตัวเลือกเยอะแล้วเนี่ย เขาก็คือคล้ายๆกันเลยค่ะเขามีเป้าหมาย มีอย่างอื่นที่เขาอยากจะทำนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยยังไม่ได้มองความรักเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับหนึ่งสำหรับตัวเขานะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะ ใจเย็นๆนะคะ โอเค ไปดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะคะ ชาวชาวราศีตุลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาสุขภาพอะไรที่ต้องระมัดระวังเลยนะคะ ก็คือเป็นแผ่นภาพที่ถือว่าดีมากนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีนะ อาจจะเพิ่มในเรื่องของให้คุณเนี่ยไปฟังเพลงนะคะ ไปแบบผ่อนคลายบ้างนะคะ อย่าเครียดบ้างนะคะ อาจจะพาแฟนชวนแฟนไปด้วยนะคะ จะได้แบบอืมปรับความเข้าใจกันด้วยนะคะอ่ะไปดูภาพรวมนะคะ แผ่นภาพอยากบอกอะไรกับชาวราศีตุลหรือเปล่านะคะ นี่เลยค่ะ สอดคล้องกับเรื่องที่การเงินนะคะ การเงินจำได้ไหมแผ่นภาพนี้เป็นแผ่นภาพที่ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรในเรื่องของการเงินของคุณนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ระวังในเรื่องของการถูกหลอกนะคะ ถูกหลอกใช้ ถูกหลอกยืมเงินไม่ได้คืนนะคะ ถูกหลอกให้แบบ ถูกกดขี่ข่มเหงนะคะ ในเรื่องของการทำงานด้วย เห็นไหมคุณรู้สึกหนักเหนื่อยนะคะ คุณอาจจะโดนใครในที่ทำงานนะคะ รวมไปถึงคู่ค้าของคุณนะคะ เขาอาจจะกำลังแบบมองหาช่องทางในการ กด กด กดขี่ข่มเหงคุณอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังใช้สติมากๆนะคะ ก่อนจะตัดสินใจเซ็นเอกสารก่อนที่จะให้ใครยืมเงินนะคะ เน้นย้ำเลยนะ ชาวราศีตุลให้ดูดีๆนะคะ มีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะจ๊ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีตุลนะคะ และฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ ที่ YouTube Channel Aileen Third Eye รวมไปถึง Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันเลยค่ะ Aileen Third Eye นะคะ เพราะเนื้อหาของ YouTube กับ Facebook นะคะ จะไม่ได้เหมือนกันนะ ไม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วก็มี ไอ จี ด้วยนะคะ แต่ ไอ จี เนี่ยเนื้อหาจะคล้ายกับ Facebook นะคะ แจ้งในเรื่องของการพยากรณ์นะคะ คำพยากรณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เกิดกับคุณทุกเรื่องนะคะ เป็นการพยากรณ์ภาพรวม หากคุณจะพยากรณ์เฉพาะเจาะจงในเรื่องของตัวคุณเองเพื่อความแม่นยำนะคะ ก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ Sila Power ได้นะคะ หรือจะไปติดต่อที่ Facebook Fanpage ก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ